สวัสดีงามๆครับ เอฟ ซี แฟนเพจปี่หน้อยครับ ผักไม้ไส้เขือเดินทางมาถึงร้านปี่หน้อยแล้วนะครับเนาะชุดแรกเดินทางมาถึงแล้วนะครับเนาะ บ่ายๆวันศุกร์นะครับเนาะวันพุธเป็นวันเสาร์จะมาแหมชุดนะครับเนาะ ผักเสี่ยวยังมาหม้อนะครับ หางหวาย เห็ดลมหนุ่มนะครับ วันนี้ปี่หน้อยจะคั่วคั่วเห็ดลมหนุ่มให้พอนะครับเนาะ นะครับเป็นเมนูตีล้ำครับเป็นเมนูตีเมืองแล้วก็ล้ำสุดยอด มีไผ่เนี่ยขายที่ไหนครับเห็ดลมหนุ่มมันแป้งนะครับเนาะกิโลสองร้อยห้าหกสิบนะครับ มาปี่หน้อยจะคั่วเห็ดลมให้พอครับคั่วเห็ดลมหนุ่มให้พอนะครับเนาะมีหมูบดนะครับเนาะจะใส่หมูสามชั้นซอยก็ได้ สุดแท้แต่ มาเริ่มทำกันเลยครับ มีหลายสูตรหลายวิธีทำนะครับเนาะ เห็ดลมหนุ่มอ่อนๆเลยครับ ดอกหมากปู้ยังกลับมาถึงแล้วนะครับ ดอกหมากปู้นางลาว มาเรียบร้อยครับครบ แกงใส่เห็ดลมหนุ่มนี่มะขนาด เอามาหั่นมาซอยครับ เห็ดลมหนุ่มอ่อนๆเลยครับมาจากบ้านเฮาพะเยานะครับนี่ เป็นเมนูที่ล้ำสุดยอดนะครับ รับรองว่ามีไผ่ทำขายแน่นอนครับมีแต่พี่น้อยพี่บ้าเนี่ย <laughs> ขาย นะครับมีก็ยังครับร้านร้านพี่น้อยครับมามาครบหมดแล้วครับ ดอกหมากปู้ก็เริ่มมีมาแล้วนะครับ เชียงดาพักเสี่ยว มาครบหมดแล้วครับวันพุธจะมาแหมชุดนะครับเนาะ วันพุธจะมาแหมชุดเป็นวันเสาร์ครับจัดเต็มความเป็นเมืองอยู่แล้วครับทั้งสองสาขานะครับเด้อ สาขาหนึ่งกับนวมินทร์ซอยสามสาขาสองกับสัตหีบครับที่ปี่หน้อยไล่สดทุกวันทุกวันนี้ อยู่สาขาสัตหีบนะครับเนาะ จัดเมืองเมืองเหมือนเดียวกันครับผักไม้ไส้เขือ พวกผักไม้ไส้เขือจะมีเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับจัดการมัวครัวเมืองนะครับเนาะ ไปพอในเพจครับปี่หน้อยโพสต์ เพจล้านนะครับเนาะทั้งสองสาขาเลยครับ อ่าเรียบร้อยละ เห็ดลมหนุ่ม ตัดตีนมันออกเห็นน้อยครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็เนี่ยครับ ผักละผักแคนะครับเนาะวันนี้ปี่หน้อยจะคั่วแบบ คั่วเห็ดหอบนะครับเนาะที่ร้านก็ยังมีอยู่นะครับคั่วเห็ดหอบ นะครับเนาะมามาเริ่มทำกันเลยครับ จุดแก๊สครับตั้งกระทะ น้ำมันหมูใส่ครับเป็นน้ำมันหมูนะครับแล้วปี่หน้อยใช้น้ำมันหมูนะครับ น้ำมันเริ่มฮ้อนแล้วอันนี้เป็นน้ำพริกแกงเมืองเฮานะครับ ที่ร้านก็มีขายขายทางออนไลน์ก็มีครับ กระเทียมครับตุ๊บใส่หมูใส่ไปได้เลยครับ ผัดน้ำพริกหอมๆก่อนนะครับเนาะ น้ำพริกแกงเมืองปี่น้อยเพชรนะครับ แกงเมืองได้ทุกอย่างนะครับเนาะแกงแคแกงอ่อมจีน แกงผักกาดแกงหน่อส้มอะไรยังผัดได้หมดนะครับ นะ หอมขนาด เมืองกว่านี้แบบมีแหมแหละ เป็นเมนูติดลำนะครับคั่วเห็ดลมหนุ่มนี่ ผัดน้ำพริกไปหอมๆครับไม่ต้องไปใจไฟแห้งล่ำนะครับเนาะ น้ำพริกหอมแล้วก็เติมน้ำไปน้อยครับ เห็ดลมหนุ่มพระเอกของเขาก็ใส่ไปได้เลย นี่เร่งแก๊สแห้งได้แล้วครับ นะช่วงนี้กับปรุงรสไปตัวครับเหมือนเดิมครับ รสเห็นน้อยผงปรุงรสไปเห็นน้อย น้ำปลากระซวกไปน้อยครับ
บอกว่าเจ้ากาแฟก่อน
เอาครับเอา ยัดมา กาแฟเดียวได้กิน สองแก้วสามแก้วกระตุ้มขลับอยู่นะครับเนาะ เห็ดลมหนุ่มมันสุก ง่ายนะครับเนาะผักก็ใส่ไปได้เลยครับ ผักละครับผักแคนะครับเนาะใบปูนก ใบชะอมนะครับเนาะ คั่วไปเรื่อยๆครับคั่วเอาจนน้ำแห้งคลิกหมดแล้วครับ เป็นเมนูติดมากนะครับ นั่น โอ้พอมันหอมครับมันหอม เห็ดลมหนุ่มมันก็มีรสชาติของมันอยู่แล้วนะครับเนาะ ลำครับ คั่วแห้งๆน้อยนะครับเนาะ กินข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวเจ้าก็ได้ กินกับเหล้าได้กว่าหากนะครับเนาะ <laughs> ก็ว่ากันไป คั่วน้ำแห้งๆแบบนี้ใบมะกรูด ซอยครับซอยก็ได้ฉีกก็ได้ใส่เข้าไปครับมันจะได้หอมแม่น้อยนะครับเนาะ เมนูเมืองเมืองแบบนี้อยากกินกับมาร้านปี่น้อยครับวันเสาร์วันอาทิตย์จัดเต็มครับ กับข้าวมี
ซี่โครง ต้มมกไข่ลาหมู
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ
ไส้อั่ว
นี่ คั่วเห็ดลมปี่หน้อยขี้เหล้ายะกับข้าวลำครับ พร้อมเสิร์ฟฮื้อเมียแล้วครับ นี่สุดยอด เนี่ยกับข้าวลำลำฮื้อเมียกินเนาะโต๊ะกินเหล้าเมียเนาะ <laughs> โต๊ะกินเหล้าเมีย นี่แหละครับ คั่วเห็ดลมหนุ่มปี่หน้อยขี้เหล้ายะกับข้าวลำครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับแล้วปะกันที่ร้านครับสวัสดีครับ